อยากจะบอกคนเหล่าที่แบบว่าคนเหล่านี้ไหมที่ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาเทรด future และยังคงรอคอย spot อยู่
จะบอกทุกคนว่าเรียนเถอะ
<laughs>
คอร์สที่เรียนนะฮะมันไม่มีที่อื่นแบบว่าข้างนอกของฟรีไม่มีแน่นอนผมพูดจริงๆแบบมันไม่มีฮะผมพูดได้เลยว่าผมอะหาทุกที่แล้วโค้ชเป็นคนหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าตังไปเอาตังมาเรียนกับโค้ชอะแล้วผมรู้สึกไม่เสียดายอะ
วันนี้ก็คุยกันสบายๆเนาะนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับคุณอ้ำ
ผมชื่อเล่นชื่ออ้ำครับผมเป็นสถาปนิกครับผมอายุ 27ครับผม
โอเคครับผม โอเคอายุ27ทำไมถึงเข้ามาเทรด
เป็นคนสนใจโลกลงทุนตั้งนานแล้วครับแต่ว่าไม่มีโอกาสเลยตั้งแต่พอเรียนจบมาเนี่ยก็เริ่มแบบเก็บตังค์ก็เริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มไปลงทุนตอนนั้นเริ่มจากกองทุนเลยครับแต่ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าพอฟังหลายๆเจ้าอ่ะผมก็ไม่รู้สึกว่าทำไมมันใช้เวลานานขนาดนั้นถ้าผมไปลงทุนในหุ้นแล้วแบบ DCA ไปแล้วแบบเอ้าแล้วสมมติถ้าตอนนั้นไปมันไม่เป็นอย่างที่คิดอะทำยังไงคือ Bitcoin นะผมได้ยินเพื่อนตั้งแต่สมัยซื้อแต่ตอนนั้นแล้วว่าเขาก็ซื้อซื้อซื้อกันอะไรเงี้ยคือผมก็ยังไม่รู้จักครับเริ่มเปิดพอร์ต
อืม
Bitkub ผมก็โดนตลาดทุบรอบหนึ่งผมก็เลย fade จากตลาดเนี่ยไปประมาณ 2-3 เดือนผมก็รู้สึกว่าผมจะกลับมาจริงจังแล้วสภาพจิตใจเริ่มโอเคแล้วแล้วตอนนั้นนะที่ผมเคยบอกโค้ชแล้วผมไปเจอบราโวมาครับที่เขาเป็นเทรดทองแล้วตอนนั้นผมก็เห็นโค้ชมิกในคลิปอย่างเงี้ยแล้วเห็นโค้ชมาเปิดเป็นคริปโตเอ้ยผมก็เอ้ยโอเคเลยผมก็ตามดูไลฟ์โค้ชอย่างเงี้ยครับแล้วก็เทรดตามเข้าตามสัญญาณของโค้ชอะไรเงี้ยเอ้ยมันได้ว่ะ
ครับ
ศึกษาเทคนิคจากโค้ชเนี่ยครับแบบว่าทุกวันทุกวันแล้วก็พยายามผมเวลาน้อยเพราะว่าต้องทำงานบางทีก็เริ่มไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็จะใช้เวลาช่วงดึกๆแล้วก็แบบเห็นเขาว่าช่วงไหนดีผมก็ลองช่วงนั้นเลย
ถ้าสมมติว่าให้คะแนนจากก่อนเรียนและหลังเรียนเป็นไงบ้างครับ
เริ่มเรียนนะครับ0หลังเรียนเนี่ยผมให้ประมาณ8
ส่วนที่เหลือสองนี่คือเหลือฝึกฝน
10 2นี่คือเรื่องอารมณ์เรื่องอารมณ์ผมว่าตอนนี้ผมว่าผมเรื่องเหลือเรื่องอารมณ์ล้วนๆเลย
แล้วจากที่มาอยู่ใน community เนี่ยมีความประทับใจยังไงกับ community ที่นี่บ้างครับ
ผมรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยขิงแบบไม่เชิงขิงก็มีฮะแต่ว่าเขาไม่ค่อยกักฮะแบบว่าถามอะไรเขาก็ตอบหมดสมมติว่าเขาเข้าออเดอร์ที่ตรงเนี้ยสมมติถ้ามีคนนึงถามขึ้นมาว่าเข้าตรงไหนเขาก็จะเปิดแผนเขาให้ดูเลยว่าเขาว่าเข้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
ให้คนที่ดูได้ศึกษากันต่อผมรู้สึกกลุ่มเนี้ยมันดูจริงอะฮะมันดูแบบเขาดูจริงใจอะ
ตอนนี้มันเป็นตลาด cash เนาะเรามีอะไรที่แบบอยากจะบอกคนเหล่าที่แบบว่าคนเหล่านี้ไหมที่ยังไม่กล้าที่จะเข้ามาเทรด future และยังคงรอคอย spot อยู่
จะบอกทุกคนว่าเรียนเถอะ
<laughs>
คอร์สที่เรียนนะฮะมันไม่มีที่อื่นแบบว่าข้างนอกของฟรีไม่มีแน่นอนผมพูดจริงๆแบบมันไม่มีฮะผมพูดได้เลยว่าผมอะหาทุกที่แล้วโค้ชเป็นคนหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าตังไปเอาตังมาเรียนกับโค้ชอะแล้วผมรู้สึกไม่เสียดายอะมันทำให้ผมมองโลกเปลี่ยนว่าสมมติถ้าผมจะทำอะไรสักอย่างผมก็จะเรียนเลยมันไม่เสียเวลาผมรู้สึกอย่างนั้น
อ๋อ อืม หลังจากที่เรียนไปแล้วก็อัปเดตคอร์ส The Great Test ให้ไปด้วยอย่างเงี้ยมีความเชื่อมั่นยังไงว่าอาชีพการเทรดเนี้ยมันจะสามารถทำให้ถึงเป้าหมายได้จริงๆครับ
มีความมั่นใจมากขึ้นมากๆครับที่แบบว่าคอร์สที่เพิ่งอัปเดตไปเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกกับการเรียนเทคนิคเพิ่มหรือกับการที่แบบสอนวิธีเข้ากับหลากหลายตลาดมัน มันโอเคมากๆทำให้ผมแบบรู้สึกว่าผมมองการเทรดไม่เหมือนเดิม
อยากให้รีวิวตรงนี้นิดหนึ่งตรงเรื่องของการอัปเดตเนื้อหาคอร์สนะครับอยากฟังความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับจากการที่ผมอัปเดตเนื้อหาไป
ผมว้าวมากครับเพราะว่า พอโค้ชสอนเสร็จใช่ไหมผมก็จะเอาเทคนิคเนี่ยลองไป search เน็ตดูแล้วลองหาวิธีว่าคำใกล้เคียงเนี้ยมันใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีฮะ เทคนิคที่โค้ชสอนนะมันเป็นการวางโครงสร้างที่แบบคือเห็นถ้าต้องดูบ่อยๆนะผมตอนนี้ผมก็พยายามดูตามพอดูปุ๊บเอ้ามันมีอยู่ตามทุก time frame เลยนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเทรดได้ทุก time frame เลยพอเรามองกราฟอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบว่ามั่นใจมากขึ้นว่าอ๋อตอนนี้มันคือเทรนด์นี้นะ
มีคำแนะนำมาให้สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาศึกษาตลาดคริปโตไหม
สำหรับคนที่มีเวลาเยอะเนี่ยผมว่าเขาก็คงเขาเสียตังค์มาเรียนอ่ะเขาคงแบบตั้งใจมาเรียนแล้วแต่สำหรับคนที่เขาแบบไม่มีเวลาแล้วก็เสียตังค์มาเรียนคือถ้าเราสละเวลาบางเวลาไม่ได้อ่ะมันจะไปถึงจุดหมายไม่ได้แล้วถ้าเราไม่ยอมเสียอะไรเลยอ่ะอย่างผมก็เสียเวลานอนเวลาทำงานก็แอบเล่นบ้างอะไรแอบมาดูบ้างบางทีตอนพักเที่ยงก็ต้องแอบมาลองทำการบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอจะบอกเป้าหมายได้ไหมว่าแบบพิชิตเป้าหมายอะไรยังไง
เป้าหมาย basic เลยครับคือผมก็อยากมีเงินในพอร์ตอะเพียงพอที่จะเลี้ยงตัวเองทั้งชีวิตอยากให้ตัวเองอะไปอยู่ที่ไหนก็ได้นี่คือเป้าหมายตั้งแต่วันแรกที่เทรดเลยคืออยากให้ชีวิตมันดู freedom มากขึ้น ครับ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นทรัพย์สินขนาดนั้นนะผมก็ เฉยๆแต่ผมแค่อยากรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าอยากให้ตัวเองแบบอยู่ที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
ทำตัวเป็นบิทคอยฮะ
โอ้โห เออดูดีเลยอ่ะโคตรโคตรจะดีอ่ะนะฮะได้เก็บสถิติได้อะไรบ้างไหมครับช่วงนี้
ก็คือตอนเนี้ยทีผมเริ่มจะต้องทำแล้วครับคือก่อนหน้านี้ผมสารภาพเลยว่าผมทำเป็นแบบ
มีบ้างไหม
backtest มากกว่าเพราะว่าเราแบบเวลามันทำอย่างนู้นอย่างเงี้ยผมทำงานแล้วผมก็ไม่สามารถจดได้เงี้ยผมจะชอบผมก็เลยเปลี่ยนวิธีเป็น เทรดเหมือนผมซื้อ TradingView ใช่ไหมครับผมก็เทรดแบบว่าวันละ10ไม้แบบกอกราฟย้อนหลังสุ่มเหรียญแล้วก็กอกราฟย้อนหลังแล้วก็เทรด10ไม้ให้อย่างเงี้ยซึ่งผลที่ได้คือ
อืม
backtest คืออย่างที่คนอื่นเขาบอกครับมันได้อยู่แล้วเพราะมันไม่มีเรื่องอารมณ์มาเกี่ยวพอ win rate อะ win rate มันก็ต้องเยอะอยู่แล้วอะไรเพราะบางครั้งเราก็ต้องเข้าข้างตัวเองด้วยอย่างเงี้ยแต่ผมว่าการเก็บสถิติตอนนี้ผมจะหันมาเก็บสถิติกับเงินที่เป็นเงินจริงๆดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันชัดเจนกว่าครับผม
อืม
สมมติว่าวันหนึ่ง5ไม้ ชนะ2แพ้3หรือชนะ3แพ้2อะไรจะพยายามในจุดนั้นมากขึ้นพอเริ่มแบบมั่นใจแล้วอ่ะก็จะทำให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นครับผม
ก็เดี๋ยวตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มมีการฝึก trainee แหละนะครับผมฝึกให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะต้องมานั่งคุยกันเดี๋ยวผมจะส่ง channel ของ trainee ให้แล้วนะใน Discord นะครับเราก็ไป standby อยู่แถวๆนั้นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะมี session บอกก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ครับไม่รบกวนเวลาเยอะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากจริงๆครับสวัสดีครับผม
ครับ